สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะ จบหมออะเรียกคำนำหน้าว่าด็อกเตอร์ได้ไหมคะ
หมอหมอเรียกว่าอะไรนะหมอภาษาอังกฤษอ่ะ
ด็อกเตอร์
อ่ะก็ถูกแล้วไงด็อกเตอร์
ก็จบแค่นี้ สวัสดีครับ
<laughs> จบ
<laughs>
คุณหมอ
เดี๋ยวเอาเอางี้ก่อนคือคือด้วยความที่อ่ะปอตรีปอตรีบ้านเราเนอะปอตรีบ้านเราเนี่ยอ่าแพทยศาสตร์บัณฑิตใช่ไหมก็ใช้คำว่า Doctor of Medicine เนอะ
ใช่
ก็
ครับ
แล้วก็สัตวแพทย์สัตวแพทย์ก็ใช้คำว่า Doctor of Veterinary Medicine แต่ทีนี้เนี่ย
อืม
เข้าใจว่าคนที่ถูกเรียกด็อกเตอร์ในบ้านเราเนี่ยมันต้องจบ พี เอช ดี ใช่ไหม
อืม
ใช่
อืม
คือคือในต่างประเทศหมายถึงว่าเอ่อในในแง่ที่เป็น medical doctor อะเป็นหมออะ คือเขาก็เรียกด็อกเตอร์ไงหรือหรือว่าคนต่างประเทศเข้ามาแล้วบอกว่า ต้องการจะ เอ่อพบหมอเขาเขาเขาก็เรียกด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อะไรตามด้วยชื่อก็ก็ก็ประมาณนั้นแต่ทีนี้คือคือถ้าถ้าอยู่ในประเทศไทยอ่ะมันมีนายแพทย์แพทย์หญิงนำหน้าอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เออเขาก็เขาก็จะไม่เรียกด็อกเตอร์นอกจากแบบว่าจบปริญญาเอกมาก็จะมีด็อกเตอร์แพทย์หญิง
อืม อ่ะ
ถึงไหนแล้วอ่ะ
รู้ไหม
เมื่อกี้ลุงไรเป็นคนบอกว่ามีแพทย์แพทย์หญิงนายแพทย์นำนำหน้าอะไรเงี้ย
แล้ว
ถ้าถ้าเป็นด็อกเตอร์จบ พี เอช ดี ก็จะมีคำว่าด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์แล้วก็แพทย์หญิงและด็อกเตอร์นายแพทย์นายนายแพทย์ใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม
ใช่ เอ๊ะมันมีสาขาอื่นอีกเนาะที่ว่าเป็นมี Doctor of Pharmacy ด้วยใช่ไหมมีของของของเภสัชเขาเช่นด้วยใช่ไหมลุงตุ้ย ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่
อ่ะแล้ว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 ลุงไรลุงไรจะพูดอะไรต่อป่ะนะตะกี้
ไม่ไงก็คือก็จะบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยคือคือเป็นหมอก็จะไม่ได้เป็นหมอเป็นหมอธรรมดาหรือว่าเป็นจะเป็น specialist หรือเป็น sub specialist ก็ตามก็เขาก็ไม่ได้เรียกว่า ว่าด็อกเตอร์เขาก็เรียกว่าคุณหมอเขาก็เรียกแพทย์หญิงนายแพทย์ก็คือตามตามนี้ยกเว้นแต่ว่าคุณจบ
ด็อกเตอร์
พี เอช ดี มาก็มันมันก็จะถึงมีถึงจะมียศด็อกเตอร์นำหน้าแค่นั้นเอง
อืม
อืม
ในไทยนะในไทยเออ
อันนี้คือคำกล่าวของด็อกเตอร์ไรเดอร์
<laughs>
ใช่ไหม แต่
อ่าของ
อย่าง
ลุงลุง
ดรไรเดอร์
นี้ก็
ไรก็เรียกว่าด็อกเตอร์ไรเดอร์นี่นะเอ๊ะยังไงกันแน่เนี่ย
พี่น้อยก็เป็นแบบว่า ด็อกเตอร์แล้วก็ตำแหน่งวิชาการแล้วก็แพทย์หญิงอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่จะต้องเป็นตำแหน่งวิชาการแล้วก็ตามด้วยด็อกเตอร์แล้วก็ตามด้วย
แพทย์หญิง
เอ่ออืมชื่ออาชีพ
โอเค
ขอขอตัวอย่างหน่อยครับ
เช่นเอ่อรองศาสตราจารย์ด็อก
รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิง
ด็อกเตอร์แพทย์หญิง พี่น้อยเป็นต้น
เออ
ทีนี้ลุงลุงแอนสงสัยอะไรนะครับ
แล้วคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นหมอเนี่ยเขาเขาเรียกกันว่าด็อกเตอร์ได้ไหมอะเช่นเช่นเราจะเห็นว่ามีบางคนที่เขาขยันใส่โปรไฟล์ตัวเองอะเป็นดอรอจุดนำหน้าเสมอ อันนี้คือมันมันมันใช้ในกรณีไหนบ้างคือเอ่อใช้คำนำหน้าชื่อในการกรอกสิ่งต่างๆได้ไหมหรือว่ามันเป็นทางการขนาดไหนคือเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่ในสายวิชาการ
อืม ได้คือขออนุญาตตอบเนื่องจากว่าเป็นคนที่อยู่ในสายวิชาการรวมทั้งเป็นคนที่ อยู่ในอะไรนะเอ้เราไม่ได้โฆษณามานานแล้วอะเราอยู่ใน
เราเป็น เราเป็นฝั่งซัพพอร์ต
อะไรนะ อยู่อยู่ใน อยู่ในเดี๋ยวตายละ <laughs> เป็นประธานหลักสูตรของด็อกเตอร์แห่งหนึ่ง
โอ้โห
อ๋อ
ก็คือเป็นด็อกเตอร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือเป็นหลักสูตร
โอ้
PhD เนาะ PhD เนี่ยตัว D อ่ะมันย่อมาจากด็อกเตอร์ไงแต่ว่าพี
แล้วพี่พี่พีเอช
เอชเนี่ย พี เอช
Philosophy
อ่า พี เอช ก็คือ Philosophy ก็คือเป็น พูดง่ายๆก็คือเป็นตำแหน่งปริญญาเอกที่เรารู้จักกันในชื่อภาษาไทยนะนะครับแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาก็จะเป็น พี เอช จุด D จุดซึ่งตัว D หลังเนี่ยย่อมาจากด็อกเตอร์
แล้วแล้ว พี เอช มันเกี่ยวอะไรกับปรัชญา
คือมันก็เป็นแนวด็อกเตอร์ที่เป็นด็อกเตอร์ที่ไม่ใช่หมอรักษาคนไงลุงแอนถ้าเกิดว่าเป็นหมอที่รักษาคนเราเรียกว่า medical doctor ใช่ไหม M จุด D อย่างเงี้ย medical doctor แต่ถ้าเป็น
อืม
อ่า ด็อกเตอร์ที่ไม่ได้ รักษาคนอ่าก็จะมีชื่ออื่นๆอ่ามีคือคือมีมีสาขาอื่นละกันอย่างที่ตะกี้ลุง อ่าลุงตุ้ยพูดใช่ไหมเป็น Doctor of Veterinary ใช่ปะมันก็จะเป็นอีกหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับลุงตุ้ย
แต่ ใช่ก็จะเป็น ดี วี เอ็ม นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเภสัชก็จะเป็น Doctor of Pharma ก็จะเป็น
อืม
Pharma D
อืม
เขาเอ่อเขาก็เรียกย่อว่าฟาร์มดี
อืม
ฟาร์มดีฟาร์มดี
Pharm D
P H A R M เขาก็ดี
ตาม ดี
ผมเชื่อว่า
ดีมีระยะกัน
ที่ที่พี่แอนอยากถามอ่ะมีจะมีข้อสงสัยประเภทที่ว่าด็อกด็อกเตอร์ที่มาจากปริญญาเอกที่ที่ทำหลักสูตรปริญญาเอกปกติ
อ่ะ
กับคนบางคนที่ได้รับ อะไรนะปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ปริญญาเอกกิตติมศักดิ์สักอย่างอ่ะที่ทำคุณงามความดีแล้วมหาลัยยกให้ยกปริญญาเอก
อืมอืมอืม
ให้อย่างเงี้ยก็จะมีคนเอาไปตั้งด็อกเตอร์นำหน้าชื่อเหมือนกัน
อืม
อืม
อืม ไม่รู้แฮะอันนี้เราก็ไม่เคยแจกให้ด้วยเราก็เลยยิ่งไม่รู้เข้าไปใหญ่
ซึ่ง แต่คนที่ทำหลักสูตรปอเอกจบปกติเขา เขาก็จะมีคนที่ใส่ ด็อกเตอร์นำหน้าบ้างไม่ใส่บ้างแต่ผมเห็นคนประเภทหลังอะที่ ได้รับปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาที่ชอบใส่ด็อกเตอร์นำหน้าทั้งที่ไม่ได้จบปริญญาเอก
เหรอ
คือ
พี่แอนว่าไงคะ
คือจริงๆคนที่จบปริญญาเอกก็เช่นกันก็เขาก็มีบางคนนะบางคนและบางสายอาชีพที่เข้าใจนะเราเราเขาคิดเองว่าเขาอาจจะใส่ด็อกเตอร์เพื่อเป็นการยกโปรไฟล์ของตัวเองให้มันดูดูเด่นดีขึ้นประมาณนั้นเช่นเช่นอาจจะเป็นแบบพันตำรวจโทด็อกเตอร์อะไรแบบเนี้ยก็มี
ตืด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 
ไอ้ตอนนี้ตอนนี้เขาถอดถอดยศ
เอาเหรอ <laughs> โอเค
ไอ้บางอย่างออกไปแล้ว <laughs> เออเออ
หมายถึงใครวะ
เออเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือยังไงเขาต้องใช้ในกรณีไหนบ้างหรือว่าไม่ใช่ไม่ควรใช้ในกรณีไหนบ้างเขาสามารถอ่าบัตรประชาชนเขาจะเขียนด็อกเตอร์ไหมหรือว่าเป็นนายหรือเป็นอะไร
ประชาชนเขาไม่เขียนอยู่แล้วปะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเราไม่ได้อยู่ในวง
ในประ ในประชาชนจะมีแค่คนที่มีเป็นแบบหม่อมหลวงหม่อมเจ้าอะไรอย่างเงี้ยหม่อมราชวงศ์เงี้ยอันเนี้ยเขียน
ยศ อืม
นอกนั้นไม่มี
อืม
อันนี้ในบัตรประชาชนนะ
อืม
แล้วก็สำหรับสายวิชาการถ้าเกิดว่าคุณจะไป conference หรือว่าไป ไปชุไปประชุมที่เกี่ยวกับงานที่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยคุณอาจจะใช้แบบว่า พี เอช ดี อะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าสมมุติถ้าเกิดอยู่ภายในองค์กรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบ จบอะไรอย่างเงี้ย
แต่การที่คนที่เอ่อจบปริญญาเอกแล้วเขียนด็อกเตอร์นำหน้าเอ่อก็ไม่ใช่สิ่งผิดแปลกอะไรใช่ไหมถ้าถ้าเป็นการเรียกกันอย่างไม่ไม่ได้เป็นทางการอะ หรือผิด <laughs> เราไม่รู้เราไม่รู้เราไม่รู้
ก็น่าจะได้ ก็ส่วนตัวคิดว่าก็น่าจะได้นะก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ก็เขาก็จบปริญญาเอกนี่เนาะอะไรประมาณนี้
เอ้าหมอยังไม่ใส่เลย
หมออะไรว่าไงคะ
อ๋อไม่หมายถึงว่าเวลาที่ใส่ด็อกเตอร์อะคือคือพวกพวกเนี้ยมันก็อาจจะถือเป็นหนึ่งในแบบพวกตำแหน่งวิชาการได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าเอ่อเวลาที่เขียนขอนู่นขอนี่แล้วมันเป็นเอกสารราชการอ่ะข้างในเขาก็จะเขียนอย่างเช่น รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์กันไง มันก็ถือเป็นหนึ่งในตำแหน่งวิชาการเอ้ยไม่ใช่ตำแหน่งวิชาการคือว่าอะไรวะคือคือมันเป็นมันเป็น
การศึกษา
ถ้าฐานะอะไรประมาณนี้ป่ะ
เออมันเป็นศักดิ์มันเป็นศักดิ์และสิทธิ์ที่เขา acquire มาได้จากการ บากบั่นจบหลักสูตร พี เอช ดี มา
แต่เราว่าประเด็นที่เราสงสัยมากกว่าก็คือว่าทำไมคนที่เป็นทหารแล้วเกษียณแล้วอ่ะยังใช้ยศตอนเกษียณอยู่ นึกออกปะ เพราะว่ามันก็เหมือนกันอ่ะมันคือแค่ อาชีพของคุณที่เออพอถึงระดับหนึ่งอ่ะคุณก็ไม่ได้ทำอาชีพนั้นแล้วอ่ะ
ก็
แต่ในทางแต่ในทางกลับกันจะบอกว่าเอ่อไอยศทางวิชาการผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์เนี่ย เอ่อมันไม่เหมือนกันนะอันนี้ไม่รู้มีใครรู้หรือเปล่าเพราะว่าในประเทศไทยอะครับในการได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์เนี่ยมันก็จะมีคณะกรรมการของกระทรวงอะไรวะออ
อว
อ
เอา
กรมศึกษาและวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่ง
อวเนี่ย เอ่ออุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์ <laughs> ชื่อยาวๆเนี่ยก็จะเป็นคนพิจารณาทั้งทั้งตำแหน่งระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์แล้วก็ศาสตราจารย์ด้วย
อืม
แต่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 การที่จะได้ศาสตราจารย์เนี่ยนอกจากอวพิจารณาแล้วจะต้องได้รับการโปรดเกล้าด้วยครับ อืม
คือหมายถึงสภามหาลัยส่งชื่อขึ้นไปใช่ไหม
อืม
ใช
ใช่่
แล้วก็จะต้องได้รับอนุมัติ จาก เบื้องบนถึงจะได้ตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาด้วยจ้ะ
อืม
คำถามครับ
เพราะ ครับ
ครับ
มีอายุไหมครับ
อายุหมายถึงอะไรไม่มีอะ
ไม่มีนะ
เหมือนกับว่าว่าโดยโดยชื่อตำแหน่งอ่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์หรือว่าศาสตราจารย์ มีอายุไหมเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าไม่ทำผลงานในกี่ปีกี่ปี จะไม่
อ๋อ
ลดหรือถอดถอนอะไรอย่างเงี้ย
เขาขึ้นอยู่กับว่ามหาวิทยาลัยอ่ะเลิกจ้างหรือเปล่า
ใช่อืม
มหาวิทยาลัยสมัยนี้ออกนอกระบบไปหมดแล้วก็หลายหลายหลายคนก็ไม่ได้เป็นอ่าข้าราชการแล้วยกตัวอย่างเช่นข้าพเจ้า เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า
ของธรรม ขอโทษค่ะ
มหาวิทยาลัยเขาจ้างต่อหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามหาวิทยาลัยเขาจ้างก็ก็ใช้ได้แต่ถ้าเกิดมหาวิทยาลัยไม่ไม่ได้จ้างแล้วมันก็ไม่ใช่แล้วป่ะเพราะว่าตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่ถูกให้โดยมหาวิทยาลัยแล้วก็เอ่อ ถ้าถ้าถ้ายังไม่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็ก็แสดงว่าคนนี้ก็ยังยังยังไม่ได้เป็นการเผยแพร่ตำแหน่งไปทั่วประเทศอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
แสดงว่าถ้าแสดงว่าถ้าเอ่อ ลงในพระราชกิจจาไปแล้วเรียบร้อยก็แสดงว่าก็สามารถใช้ต่อไปได้เรื่อยๆเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะเลิกจ้างแล้วก็ตาม
ใช่
ถูกปะ
ถูกต้องเพราะว่าประกาศอยู่ในชื่ออยู่ในราชกิจจานุเบกษาแล้ว
ซึ่งหมายความว่าศาสตราจารย์ก็คือจะใช้ไปได้เรื่อยๆถ้าเป็นศาสตราจารย์
ก็น่าจะแบบนั้นนะอืม
ใช่
มีคำถามครับ
ยกตัวอย่างที่ของธรรมศาสตร์อะสมมุติถ้าเกิดว่าคุณจบ พี เอช ดี กลับมาแล้วก็เริ่มสอนที่มหาลัย ก็หรือหรือจบแค่โทอะไรเงี้ยก็เออภายในห้าปีแรกอะคุณจะต้องเออ ขอผอสอให้ได้โดยมีเกณฑ์ดังต่อไปนี้อย่างเช่นเออมี paper สามชิ้นเออมี เออ มี เขาเรียกอะไรนะ ชั่วโมงการเรียนการสอนการแบบ ทำงานบริหารอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าธรรมศาสตร์มันไม่ได้ เน้นเรื่องแบบ เกี่ยวกับวิจัยเป็นหลักอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆเขาก็จะเริ่มแบบว่าคุณจะต้องมีเอกสารแบบมี paper ตีพิมพ์ในเออ journal ที่มี impact factor ระดับนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออห้าปี แล้วอีกภายในแบบห้าถึงเจ็ดปีคุณจะต้องขอรอสออะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะค่อนข้างลอยตัวแล้วแล้วก็ เขาก็จะพยายามจะพุชให้คุณอะ ขอสอให้ได้แต่ว่าสอเนี่ยคือมันยากมาก เออสอเหมือนกับว่าคุณจะต้องมีหนังสือแบบหนังสือเรียนหนึ่งเล่ม paper เท่าไหร่ไม่รู้แบบเออมีหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็งานที่ทำต้องเรียกได้ว่า outstanding มากๆอะไรเงี้ย อืม
ซึ่งซึ่งเกณฑ์เนี่ยครับจริงๆมันไม่ได้เป็นเกณฑ์เฉพาะมหาวิทยาลัยหรอกถ้าทุกคนพิมพ์ลงไปว่าเกณฑ์การขอตำแหน่งทางวิชาการมันก็จะไปอยู่ที่เว็บของอวซึ่งจริงๆอวเขาก็มีการเปลี่ยนเกณฑ์ไปเรื่อยๆนะก็แล้วแต่ว่ารัฐมนตรีเห็นด้วยกับการขอตำแหน่งแบบใดหรืออะไรประมาณอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างนั้นนะครับ
ก็ซึ่ง
อันนี้ทุกคนลองลอง search ได้
ซึ่งเมื่อก่อนก็ดูง่ายกว่านี้พอสมควรอืม
ใช่
แต่ตอนนี้คือยากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า ต่ออาจจะเยอะเกินไป
อ๋ออ๋อแล้วก็อีกอีกอันหนึงของธรรมศาสตร์ก็คือสมมติถ้าเกิดว่าอย่างกลับมาห้าปีแรกแล้วคุณไม่ขอและไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ก็คือสัญญาจ้างจะไม่ต่อก็คือแปลว่าเตรียมหาที่ทำงานใหม่ได้เลยจ้ะอะไรเงี้ย
อันนี้ก็แล้วแต่การบริหารของมหาลัยเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นข้าราชการนะจ๊ะ อ่ะลุง
พี่แอน
อ่ะ
ปรัชญาครับ
การขอตำแหน่งทางวิชาการอย่างที่ว่าเนี่ยพอได้มาปั๊บแล้วเรามี benefit อะไรตามมาไหมครับเช่นมีตังค์ติดตัวมีเงินเดือน
ได้เงินเดือน
เลยยังไงยังไงยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ได้ตังค์เพิ่มไงเงินประจำตำแหน่ง
มีค่าตำแหน่ง
ได้ตั้งห้าพันบาท
ต้อง ต้องราชการอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะหรือว่าเอกชนก็ได้
เอ๊ะนั่นกี่บาทวะจำไม่ได้ละ
มันมันมันจะได้จากอะไรใครใครจ่ายเรา
ห้าพันหรือแปดพันจำไม่ได้แล้วแต่แล้วแต่อ๋อแล้วแต่มหาลัยแล้วแต่มหาลัยโทษทีก็แล้วแต่มหาลัยว่าจะแบบว่าจะให้ค่าตำแหน่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยอืมก็คงขึ้นอยู่กับมหาลัยเล็กมหาลัยใหญ่ด้วย
ใช่
แล้วก็ม
ถ้าเป็นมหิดลก็เนี่ยประมาณห้าพันถึงแปดพันบาทเนี่ยแหละแถวแถวนี้
ี แล้วแล้วก็อาจจะมี
จำไม่ได้ละ
benefit อื่นเช่นแบบว่าจะสามารถจ้างผู้ช่วยวิจัยได้กี่คนกี่คนเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
ไปคุมเด็กได้กี่คนอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นมี
ขอทีเอเพิ่ม
มีเด็กในอานัต มีเด็กในอานัตในกี่คนอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแล้วจริงๆมันก็คือแล้วแต่แล้วแต่มาเอ่อสภามหาวิทยาลัยเป็นคนกำหนดของแต่ละมหาลัยก็จะไม่เท่ากันเช่นกัน
ถ้าถ้าถ้าอย่างเป็นที่นี่อ่ะ
อ่ะ
ก็คือการที่มีตำแหน่งและด็อกเตอร์แล้วก็ค่อยชื่ออะไรเงี้ย มันจะทำให้คอร์สที่เขาเปิด ไม่ใช่แค่ปริญญาตรีอ่ะแต่ว่าสสูงกว่าระดับปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ยมันทำให้เห็นว่ามันมีผู้เชี่ยวชาญที่มีวิทยาฐานะ แบบระดับดี ซึ่งเชื่อได้ว่าอาจจะแบบเป็น เป็น professional ด้านนี้อะไรเงี้ย มาสอนคุณอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะเป็นการโฆษณาตัวหลักสูตรซึ่งทำให้คน อยากมาเรียน ที่คณะนี้มากขึ้นในสาขานี้อะไรเงี้ย เออ
หรือเปล่า หรือเปล่า
ไม่เพราะว่าเพราะว่ามหาลัยมัน
ทำไมไม่เคยเห็นก็คิดอะไรเลย
หลังๆมันมันออกหลักสูตรเยอะแยะไปหมดเลยไงแล้วถ้าเกิดว่าจะเป็นอาจารย์ปริญญาตรีมาสอนเด็กปริญญาตรีมันก็แบบไม่ได้ใช่ปะ เออประมาณนั้นแหละ
หรอ
จริงๆมันก็ได้นะ
จริงๆก็ได้นะ
ไม่แต่สักพักมันจะโดนแบบไล่ไปเรียนต่อไง
อ่าใช่ใช่ใช่
คือมันมันมันคือเนื่องจากว่าระบบมหาวิทยาลัยมันมีหลายแบบแล้วก็แต่ละแบบก็อาจจะไม่เหมือนกันอ่ารวมถึง ระบบมหาวิทยาลัยแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันอีกอะไรประมาณอย่างเงี้ยและไม่ว่าจะเป็นฝั่ง ยู เอส ยู เค อะไรเงี้ยมันก็จะมีอีกอีกหลายหลายรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยอีกซึ่ง ซึ่งเรามองว่า คือมันก็อาจจะแบบไม่ได้จำเป็นแบบนั้นเสมอไปโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเอ่อในต่างประเทศแต่จริงๆอาจจะบอกว่ามหาวิทยาลัยต่างประเทศมันระบบคนละแบบกับเราเลยนะ ก็คือมันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า tenure track ใช่ไหมลุงลุงไรถูกปะ
ยังไงนะ
อาจจะกดถูกปะ tenure track ก็คือคือ
อะไรนะ
ที่เรียน
คือคุณน่ะคุณน่ะจะถูกจ้างในฐานะที่เป็นอาจารย์ก่อนแต่ว่าถ้าคุณจะเริ่มทำตำแหน่งวิชาการคุณจะต้อง เอ่อมันจะมีเกณฑ์ของเขาอยู่ว่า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 คุณจะต้องทำอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยอันนี้อันนี้พูดแบบคร่าวๆนะคือคือเราก็ไม่เคยผ่านระบบเนี้ยแต่ว่าแต่ว่ารู้แต่ว่ามันมันจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนเพื่อให้ได้การ accept ว่าคุณจะอยู่สายที่เป็นแวดวงวิชาการนี้ต่อแล้วก็จะต้องมีคนมา approve คุณประมาณหนึ่ง แล้วก็เนื่องจากว่าเขาไม่ได้แบบมาจากกระทรวงนู่นนั่นนี่อ่ะแต่ว่าจะต้องเป็นลักษณะของการประเมินโดยเอ่อ คนที่อยู่ภายในมหาลัยและคนนอกมหาลัยด้วยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันจะเป็นคนละระบบกับของเราของเรามันจะเป็นระบบที่เหมือนเป็น top down เนาะประมาณอย่างนั้นมากกว่าอืม
มันมี
ซึ่งซึ่งของมหาวิทยาลัยต่างต่างชาติอ่ะจะของมหาวิทยาลัยเมืองนอกอ่ะพอเข้า tenure track แล้วเนี่ยทีนี้มันจะกลายเป็นการซื้อตัวแล้วอืมเช่นมหาวิทยาลัยนี้ต้องการ professor เขาก็จะไปมองดูว่าเอ้ยมีใครแบบผ่าน tenure track แล้วดูว่าจะทำเป็น professor ให้เขาได้หรือเปล่าเขาก็จะจ้างในฐานะที่เป็นตำแหน่ง professor เออประมาณอย่างเงี้ยคือไม่ไม่เหมือนกันเป็นการซื้อตัวกันอ่ะไม่ได้เป็นการไต่เต้าลำดับอืมประมาณอย่างนั้น
เอ่อมันมันเคยมีเคสอย่าง เอ่อ แอล เอส อี เด็กปริญญาตรีเรียนแล้วก็คือได้ระดับแบบ อืมเขาเรียกเหมือนเกียรติหนึ่งหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบ top สูงสุดในระดับชั้นในรุ่นอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะให้ fast track ไปเรียนปริญญาเอกได้เลย แล้วก็จ้างให้เป็นอาจารย์ต่อเลยอะไรเงี้ยก็มี อืม เมื่อกี้
ลุงตุ้ยว่าไงครับ
ครับลุง ลุงตุ้ยว่าอะไรครับ
ผมตุ้ย
ไม่กำลังกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวสรุปจบนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไปไกลแล้วไปไกลแล้วสรุปว่าจะจะใช้ด็อกเตอร์นำหน้าได้หรือเปล่าใช่ไหมลุงตุ้ย
สรุปมันกลายเป็น
อ่าใช่
ต้องการ
เรื่องตำแหน่งวิชาการไปแล้ว
ไปไหนกันก็ไม่รู้
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอวกกลับมาคำถามเริ่มต้นเดี๋ยวจะสรุปจบแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าถ้า ถ้าเรียนจบ แพทยศาสตร์บัณฑิตอ่าในบ้านเราเนอะปกติแล้วก็จะใช้แพทย์หญิงหรือนายแพทย์นะครับไม่ค่อยมีใครใช้ด็อกเตอร์นำหน้าเพราะว่า
อืม
บ้านเราคนที่จะใช้ด็อกเตอร์ก็จะเป็น อ่า
นิยมใช้เป็นคนที่จบสาขาอื่นมากกว่าประมาณนั้นนะ
ใช่หรือจบปริญญาเอกแล้วอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้ง
ครับ
ทั้งแพทย์สัตวแพทย์ หรือเภสัชก็ตามที่มีดีกรีว่าเป็น Doctor of Medicine Veterinary หรือว่า Pharma ก็ตามนะครับก็จะ ใช้คำย่อใช้คำย่อนำหน้าเป็นอาชีพนั้นๆไม่ใช่คำว่าด็อกเตอร์นำหน้านะครับแต่ว่าต่างประเทศก็เป็นคุณหมอก็ด็อกเตอร์นำหน้าตามปกติแต่บ้านเรา
หรือว่าประเทศไทยแต่ว่าเขียนภาษาอังกฤษก็เป็นด็อกเตอร์นำหน้าเหมือนกัน <laughs> ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ไรเดอร์อย่างนี้เป็นต้นอืมประมาณ
เออ ก็นั่นแหละ ก็ตามก็ถือว่านะตอบตอบตามคำถามที่มีความมีข้อสงสัยมาว่าปกติใช้กันไหมก็ถ้าเป็นภาษาไทยก็ไม่ใช้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ยังใช้ ดี อาร์ กันอยู่นะครับ
ใช่ครับ บ๊ายบาย
โอเคขอบคุณครับจากด็อกเตอร์
อ๋อนี่คืออัดแล้วเหรอ